สีเขียวๆนะฮะมีมะพร้าวนะขูดมะพร้าวมาแล้วครับผม นี่นะครับขนมเปียกปูนแซ่บมาก ไข่เจียวตักไข่เจียว ไส้ข้าว สวยพี่น้องทุกคนครับข้าวเจ้าเนี่ยที่น้ำไว้ กินข้าว ไข่เจียวตักไข่เจียว ไส้ข้าว สวยพี่น้องทุกคนครับข้าวเจ้าเนี่ยที่น้ำไว้ กินข้าว อร่อยมาก ไม่ได้อาหารเช้าเรามีแค่เจียวอย่างเดียว <coughs> ของหวานมีอะไรบ้าง ผลไม้สุก อ้าว ไข่เจียวฮะ <laughs> มื้อนี้จะเน้นเมนูที่เป็นโทนสีนี่พี่น้องทุกคนครับเราก็ใส่เสื้อโทนนี้เนาะเมนูพิเศษนะ ชอบกินมาก เพราะว่า ตั้งแต่น้อย นะผู้เฒ่า คุณพ่อคุณแม่ เพิ่งจะทานเนาะ นี่นะครับผม ปิดท้ายด้วยนี่ครับขนมเปียกปูนครับอร่อยอร่อย ชอบมาก มะม่วงสุก นอกจากกินผลสุกที่ได้ ก็นำไปแปรรูปเป็นน้ำม่วงแผ่น อร่อยมาก ครับ นี่นะครับอาหารทุกอย่าง เป็นอาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่เราต้องกินอาหารไปเยอะนะครับผมอร่อยมาก ไม่ได้อาหารเช้าเรามีแค่เจียวอย่างเดียว <coughs> ของหวานมีอะไรบ้าง ผลไม้สุก สีเขียวๆนะฮะ มีมะพร้าวนะขูดมะพร้าวมาแล้วครับผม นี่นะครับขนมเปียกปูนแซ่บมาก ว่า จนถึงทุกวันนี้ ขนมไทยนะครับ ของหวานที่นึง ขนมเปียกปูนพี่น้องคนครับ เนี่ยข้าวสวยพิเศษนะใส่ใบเตยด้วยที่มะม่วงที่อยู่ในฤดูกาลเราสามารถเก็บไว้กินนอกฤดูกาลก็ได้เห็นไหมฮะอยู่ที่ว่าเราจะหรือม่วงตากแห้ง หรือจะเป็นพวก ทำเป็นมะม่วงเอามะม่วงดิบมาทำเป็นมะม่วง แช่อิ่มก็ได้นะเราสามารถแปรรูปมะม่วง นอกจากที่อ้าว ไข่เจียวฮะ <laughs> มื้อนี้จะเน้นเมนูที่เป็นโทนสีนี่พี่น้องทุกคนครับเราก็ใส่เสื้อโทนนี้เนาะเมนูพิเศษนะ ชอบมาก มะม่วงสุก นอกจากกินผลสุกที่ได้ ก็นำไปแปรรูปเป็นน้ำม่วงแผ่นไข่เจียวตักไข่เจียว ไส้ข้าว สวยพี่น้องทุกคนครับข้าวเจ้าเนี่ยที่น้ำไว้ กินข้าว อร่อยมาก ไม่ได้อาหารคาวเรามีแค่เจียวอย่างเดียว <coughs> ของหวานมีอะไรบ้าง ผลไม้สุก สีเขียวๆนะฮะ มีมะพร้าวนะขูดมะพร้าวมาแล้วครับผม นี่นะครับขนมเปียกปูนแซ่บมาก หรือม่วงตากแห้ง หรือจะเป็นพวก ทำเป็นมะม่วงเอามะม่วงดิบมาทำเป็นมะม่วง แช่อิ่มก็ได้นะเราสามารถแปรรูปมะม่วง นอกจากที่เนาะ นี่นะครับผม ปิดท้ายด้วยนี่ครับขนมเปียกปูนครับอร่อยอร่อย ทำกิน ได้หลากหลายของเมนูขนาดไหน กินมะม่วงสุกพี่น้องคนครับ อร่อยมากครับผม เมนูแรก ไข่เจียวครับพี่น้องครับไข่เจียว เมนูนี้เป็นเมนูที่หลายคน ผมว่าเป็นอาหารหลักแค่ไหนเนาะ นี่นะครับผม ปิดท้ายด้วยนี่ครับขนมเปียกปูนครับอร่อยอร่อย อาหารหวานในเวลาเดียวกันพี่น้องเห็นไหม ครับ อร่อยมากเลย มะม่วงสุกพี่น้องทุกคนครับเป็นช่วงปลายฤดูของมะม่วงสุกแล้วล่ะ ยังเหลือไม่กี่หน่วยนะครับ จะเลยเก็บมาไว้ อาหารหวานในเวลาเดียวกันพี่น้องเห็นไหม ครับ อร่อยมากเลย อร่อยมาก ไม่ได้อาหารคาวเรามีแค่เจียวอย่างเดียว <coughs> ของหวานมีอะไรบ้าง ผลไม้สุก เราต้องทำงานหลายสิ่งหลายอย่างต้องใช้พลังงานเยอะเพราะฉะนั้นต้องกินอาหารเยอะๆนะพี่น้อง ชอบมาก มะม่วงสุก นอกจากกินผลสุกที่ได้ ก็นำไปแปรรูปเป็นน้ำม่วงแผ่น ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะครับมะม่วงสุกนะฮะ มะม่วงสุกเนี่ย ถ้าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะกินไปเลยพี่น้องครับผมหวาน อาหารเช้าวันนี้มีแต่แนวแซ่บๆครับผม มีอะไรบ้างครับเนาะ นี่นะครับผม ปิดท้ายด้วยนี่ครับขนมเปียกปูนครับอร่อยอร่อย นะครับ มะม่วงสุกทำกินมะม่วงสุก กินข้าวกับมะม่วงสุก ต้องกินให้ได้ทั้งอาหารคาวไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะครับมะม่วงสุกนะครับ มะม่วงสุกเนี่ย ถ้าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะกินไปเลยพี่น้องครับผมหวาน เมนูแรก ไข่เจียวครับพี่น้องครับไข่เจียว เมนูนี้เป็นเมนูที่หลายคน ผมว่าเป็นอาหารหลักแค่ไหนอร่อยมาก ครับ นี่ครับอาหารทุกอย่าง เป็นอาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่เราต้องกินอาหารไปเยอะนะครับผม อ้าว ไข่เจียวครับ <laughs> มื้อนี้จะเน้นเมนูที่เป็นโทนสีนี่พี่น้องทุกคนครับเราก็ใส่เสื้อโทนนี้เนาะเมนูพิเศษนะ อาหารหวานในเวลาเดียวกันพี่น้องเห็นไหม ครับ อร่อยมากเลย เนาะ นี่นะครับผม ปิดท้ายด้วยนี่ครับขนมเปียกปูนครับอร่อยอร่อย อาหารเช้าวันนี้มีแต่แนวแซ่บๆครับผม มีอะไรบ้างครับ ชอบมาก มะม่วงสุก นอกจากกินผลสุกที่ได้ ก็นำไปแปรรูปเป็นน้ำม่วงแผ่น อาหารเช้าวันนี้มีแต่แนวแซ่บๆครับผม มีอะไรบ้างครับลูกชายก็ให้ไข่เจียวกินมาสั่นให้พ่อกับแม่กินมาสั่น ไข่เจียว ไข่เจียวซึ่งพี่น้องครับ กินแซ่บๆครับ เห็ด จนถึงทุกวันนี้ ขนมไทยนะครับอาหารหวานในเวลาเดียวกันพี่น้องเห็นไหม ครับ อร่อยมากเลย อาหารหวานในเวลาเดียวกันพี่น้องเห็นไหม ครับ อร่อยมากเลย ของหวานที่นึง ขนมเปียกปูนพี่น้องคนครับ เนี่ยข้าวสวยพิเศษนะใส่ใบเตยด้วย มะม่วงสุกพี่น้องทุกคนครับเป็นช่วงปลายฤดูของมะม่วงสุกแล้วล่ะ ยังเหลือไม่กี่หน่วยนะครับ ก็เลยเก็บมาไว้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะครับมะม่วงสุกนะครับ มะม่วงสุกเนี่ย ถ้าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะกินไปเลยพี่น้องครับผมหวาน ชอบมาก มะม่วงสุก นอกจากกินผลสุกที่ได้ ก็นำไปแปรรูปเป็นน้ำม่วงแผ่นอาหารหวานในเวลาเดียวกันพี่น้องเห็นไหม ครับ อร่อยมากเลย อาหารเช้าวันนี้มีแต่แนวแซ่บๆครับผม มีอะไรบ้างครับข้าวที่เราหุงเนาะ เม็ดสวยงามนะครับผมเนี่ย ขนมบ้านเฮานะครับที่เฮ็ดก็ยังคงแบบสืบสานเรื่องของอนุรักษ์เรื่องของการเฮ็ด อาหารแบบนี้ไว้นะครับให้เฮาได้กินไปเรื่อยๆนะพี่น้องทุกคนครับ ว่า สีเขียวๆนะฮะ มีมะพร้าวนะขูดมะพร้าวมาแล้วครับผม นี่นะครับขนมเปียกปูนแซ่บมาก ว่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะพี่น้องนะครับ ถ้าเจอผู้สนับสนุนรายการก็ฝากเพิ่มเพื่อนให้จนจบด้วยครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะทุกคนนะครับ ขอบคุณครับอ้าวไข่เจียวฮะ <laughs> มื้อนี้จะเน้นเมนูที่เป็นโทนสีนี้พี่น้องทุกคนครับเราก็ใส่เสื้อโทนนี้เนาะเมนูพิเศษนะ ขนมบ้านเฮานะครับ ที่เฮ็ดก็ยังคงแบบสืบสานเรื่องของอนุรักษ์เรื่องของการเฮ็ด อาหารแบบนี้ไว้นะครับ ให้เฮาได้กินไปเรื่อยๆนะพี่น้องทุกคนครับ นั่นอาหารหวานในเวลาเดียวกันพี่น้องเห็นไหม แซ่บ อร่อยมากเลย